กลับมาอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้จะพามาชมวิธีการลบรอยเชื่อมบนชิ้นงาน ใครอยากรู้ว่าเราแก้ไขยังไง ไปรับชมรับฟังกันได้เลย ขั้นแรกช่างจะทำการเจียตรงผิวหน้าของงาน และเจียตรงรอยเชื่อมด้วยกระดาษทรายซ้อน เพื่อปรับสมดุลของผิวให้มีความสม่ำเสมอ การเจียมีหลายระดับโดยเจียไล่ตามเบอร์นะคะ ผิวจะออกมาเนียนแบบนี้เลย เห็นไหม ไม่มีรอยเชื่อมแล้ว แต่นั่นยังไม่จบกระบวนการนะคะ เพราะว่าลูกค้าต้องการผิวเงา เราเลยต้องขัดเงากันต่อด้วยกรรมวิธีของเรา ขัดเงาเราก็จะขัดไล่เบอร์เช่นเดียวกัน เพื่อให้ผิวงานออกมาเงาตามที่เราต้องการนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เงามาก ไม่มีรอยเชื่อมเลย เนียนกลมกลืนไปกับเนื้อผิวมาก เห็นแบบนี้แล้วรู้เลยว่าการขัดนั้นไม่ง่ายเลย เพราะว่าขั้นตอนเยอะมาก แต่ก็ไม่ยากนะคะที่เราจะทำไม่ได้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดถูกใจให้